กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ค่ะ ก็เลยอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ระวังนิดนึง
ค่ะ
กลโกงของคนร้าย
อ๋อ
หนึ่ง มิจฉาชีพนะคะ จะสร้างเว็บไซต์แจ้งความออนไลน์ปลอมขึ้นจำนวนสอง
อืม
เว็บไซต์ด้วยกัน
ค่ะ
มีการแอบอ้าง DSI นะ ซึ่งเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เว็บไซต์ทางการของ DSI นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สอง เว็บไซต์ที่ว่าเนี่ยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอเยอร์ไทยแลนด์ ดอท ซี โอ ดอท ไอ เอ็น แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ไอ วัน หนึ่ง อะค่ะ ดอท
ค่ะ
ที อี ซี เอช
อันนี้คือปลอม
อืม
อืม
ไม่ ไม่ใช่เว็บไซต์ทางการนะคะ
ค่ะ
เป็นของปลอม สอง คือเมื่อเราหลงเชื่อ
ค่ะ
หลอก โดนหลอกแล้วล่ะ ไปคลิกบนเว็บไซต์ปลอมนะคะ มันจะมีการไปเชื่อมโยงอะค่ะ
ค่ะ
เข้าข้อมูลนะคะ แบบประมาณว่าไปคุยปรึกษาคดีผ่านทางไลน์ปลอม เอาก็จะไปส่งต่อไปแอดไลน์นะไลน์ก็ไลน์ปลอมด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สาม มิจฉาชีพก็จะรับบทบาทเลย แสดงตัวว่าข้านี่คือทนายความนะ
อ๋อ
หรือเป็นผู้รับแจ้งความแบบแต่งตัวอะไรแบบให้น่าเชื่อถือ
อ้อ ค่ะ
จากนั้นค่ะ จะหลอกนะคะ ให้เหยื่อเนี่ยส่งข้อมูลหลักฐานที่ถูกฉ้อโกง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ประวัติการสนทนา
ค่ะ
สลิปการโอนเงิน
อืม
รายละเอียดข้อมูลต่างๆ ซึ่งมักจะแฝงมาด้วยการหลอกลวงให้เหยื่อต้องโอนเงินเพื่อเป็นค่าดำเนินการแจ้งความต่างๆ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ย้ำนะคะว่าตำรวจไซเบอร์ไม่มี Line Official แล้วก็มีช่องทางแจ้งความแค่ช่องทางเดียว
อืม ค่ะ คือ
ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
อา
ย้ำ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น
เท่านั้นนะคะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์ปรึกษาสายด่วนเขาก็มีนะ
ค่ะ ใช่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่จำง่ายมาก หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ
ค่ะนะ
เอ่อถ้าแบบว่า เฮ้ย มีอะไรลักษณะแบบนี้มา
อืม
โทรก่อนได้เลย ถ้าไม่สะดวกทางเว็บไซต์ โทรไปเลย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ ถามเจ้าหน้าที่เลย
พี่ พี่ ๆ คะ เนี่ยหนูเจอแบบเนี้ย ทำยังไงดี
โอ้มันใช่ไหมอะ มันจริงหรือเปล่าอืม
ใช่ไหมคะเออ เราปรึกษาเขาก่อนว่าเราเจอแบบนี้เราต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ
พวกนี้จะแบบว่าบางทีก็จะทำตัวแบบว่าให้มันขึงขังดูน่ากลัว คือจะขู่อะให้เรารู้สึกกลัวแล้วก็รีบนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
ทำนั่นทำนี่ให้แบบนั้นนะคะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วย
ใช่นะคะ มีสติด้วยเนาะ จะได้ไม่ถูกหลอกเนาะใช่
ใช่ ใช่ค่ะ